สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop อยู่กับรถ Chevrolet Sonic นะครับ วันนี้มาติดตั้งจอ Android นะครับ
69 Dance Station.
นั่น
ใช่ครับ
ก็ขึ้นได้
ขึ้นได้เนาะ ตอนนี้เรากำลังโหลดรายชื่ออยู่นะครับ นี่ครับ พอมีคนโทรมาก็จะ ขึ้นรายชื่อเลย
นี่ในกรณีที่เราต่อบลูทูธใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ก็ เป็นการโทรเข้าโทรออกเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นการตั้งค่า ประมาณนี้ ครับ ของคุณพี่ใช้เครือข่ายอะไรครับ
AIS
AIS นะลองโทรดู ก็ โทรออก
For English, please press 1.
ประมาณนี้ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการ
แล้วก็ คุณพี่ลองวางสายดู
ดอกจัน 121 โค้ด
ใช่ครับ โอเค
โอเค
แล้วก็ บลูทูธ เปิดเพลง คุณพี่ลองเปิดเพลงในเครื่องดูครับ เปิด YouTube ก็ได้ครับ ฟังเพลง อย่างนี้ เวลาเราขับกลางคืนเราจะปิดหน้าจอมันไว้ คุณพี่ก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา อันนี้เสียงใช่ไหมครับเราเพิ่มเสียงลดเสียงเลย
ครับ
อันนี้จะเป็นแสงนะครับ เพิ่มแสง
ทางหน้าจอใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วถ้าเราจะปิดไว้แล้วก็กดแช่ไว้ แล้วก็เอามือออก มันก็จะดับนะครับ มันจะดับตอนเราเอามือออกนะครับ
ครับ
แล้วแต่ทีประมาณนี้ครับ
ครับผม
แล้วก็เล่นเพลง ได้ต่อเนื่องเลย ถ้าเรากดที่ Control มันจะสว่างหรือเปล่านะ พี่ลองเพิ่มเสียงให้หน่อยครับ โอเค ไม่สว่าง แล้วก็ ปิดหน้าจอใช้งานได้ จิ้มหนึ่งที ทำไมตอนแรกเห็นรูปผู้หญิง เอารูปผู้หญิงมาล่อนะ คุณพี่สงสัยตรงไหนหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่มีครับโอเค
ไม่มีอะไรแล้วเนาะอ๋อลืม คุณพี่ลองเปิดไฟหรี่ให้หน่อยครับ เปิดไฟหรี่ เปิดได้เลยครับโอเค เวลาเปิดไฟหรี่ไฟตรงนี้มันจะติดนะครับ
ครับ
แล้วก็ ผมเทสฉุกเฉินเนาะ ฉุกเฉิน ไฟเลี้ยวแล้วก็เทสแล้วเนาะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา โอเคแล้วทีนี้ก็กล้องถอยหลังครับพี่ลองใส่เกียร์ถอยให้หน่อย ใส่เกียร์ถอยกล้องหลังก็ทำงานทันทีเนาะ โอเคครับ แล้วก็ แดน นี่ก็ เรียบร้อยครับ กล้องหลังเราจะไว้ตรงนี้นะครับ ไม่มีกล้องบันทึกหน้ารถนะครับเป็น บันทึกหน้าด้วยบันทึกหลังด้วยนะครับ เราจะเดินสายมาตรงนี้นะครับ เดินสายไฟขึ้นมา